อันนี้อัปเดต YouTube ให้แล้วนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถ Mazda 3 นะครับ ผมสุเทพนะครับพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ในรถ Mazda 3 นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนวิทยุนะครับ จาก Pioneer ซึ่งมันไม่เต็มช่องนะไม่พอดีกรอบมาเป็นวิทยุ Android ของ MMAX ซึ่งเป็นขนาด 200 มิลนะครับ สังเกตว่าจะพอดีกรอบเป๊ะ ตัวนี้นะครับก็ เข้าที่เข้าทางเรียบร้อย อันชิ้นนี้เป็นมือจับ ขาจับ มือถือนะครับ ก็ ใช้การปกติไม่เกี่ยวข้องกันไม่ติดอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้สวิตช์ control พวงมาลัยได้นะครับครบทุกฟังก์ชันตัวนี้นะ ก็จะมีเลื่อน track มีปรับ volume มีเปลี่ยนโหมดแล้วก็ มีตัว ปิดเสียงนะครับเดี๋ยวเรามา ทดลอง ดูนะครับ ฟังเพลงตัวอย่างดูนิดนึง ดังไปหน่อยเราหรี่เสียงลงมาก่อนเนาะ โอเคอันนี้ เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนจากฟังเพลงไปเป็นวิดีโอ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นวิดีโอครับ วิดีโอจะเสียงเบากว่านิดนึงก็ เร่งเสียงลดเสียงได้นะครับ แล้วก็ ทีนี้ เดี๋ยวเราลองปิดเสียงนะครับด้วยปุ่มที่พวงมาลัย แล้วอันนี้ก็จะเงียบชั่วขณะไปนะครับ โอเค ปล่อยให้เสียงกลับมาเดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดไปที่ตัวอื่นบ้างนะครับอย่างเช่นวิทยุ เราเปลี่ยนมาเป็นวิทยุ เนี่ยอันนี้ก็เลื่อนแทร็กนะครับก็จะเป็นการปรับช่องคลื่นที่หน้าจอนะครับ เลื่อนไปข้างหน้านะครับ กดขึ้นก็จะเลื่อนไปข้างหน้า กดลงก็จะถอยกลับมาครับ อันนี้ก็จะครบทุกฟังก์ชันทุกปุ่มเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ในโหมดอื่นบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี แอปสำหรับใช้นำทางเราก็จะตั้งไว้ให้ใช้ Google Map อันนี้จะใช้ผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะครับ โดยการเปิดแชร์ Hotspot มือถือ เข้ามา แล้วก็ให้เครื่องตัวนี้รู้จักล็อกอินเอาไว้ พอเวลาเขาเจอ Hotspot เดิมก็จะล็อกอิน auto นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาใน Google Map นะครับเขาก็จะโหลดแผนที่ขึ้นมาโชว์ให้ นะ โอเคก็ อันนี้พอดีผมต่อสัญญาณ Wi-Fi จากเน็ตที่บ้าน ซึ่งคลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราขยับรถเข้าไปข้างหน้าใกล้ๆกันอีกนิดหนึ่งก็แล้วกัน โอเค เลื่อนไปข้างหน้าอีกหน่อย ครับ โอเค ก็ตอนนี้ถ้าถ่ายใกล้ก็จะเห็นว่าแผนที่ขึ้นมาโชว์แล้วนะครับ ก็จะสามารถดูวิวแผนที่แบบ ที่เป็นวิวดาวเทียมได้ด้วยนะครับ พอกดเป็นวิวดาวเทียมเขาก็จะโหลดแผนที่ทับซ้อนขึ้นมาใหม่ ให้เป็นรูปภาพกราฟิก เสมือนจริงนะครับ อันนี้แผนที่ก็จะละเอียดยิบเลย เดี๋ยวเราจะดูตำแหน่ง นะครับ ซูมลงไปก็จะเห็นเป็นหลังคาบ้านเลยนะ อันนี้ แล้วก็จะมีตัวหนังสือกำกับโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นถ้าซูมเข้าไปใกล้จะเห็นตัวหนังสือนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ JCM Product and Service กันนะครับ โอเค ถอยกลับออกมา ก็ อันนี้ก็เป็น Google Map นะครับ โดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi นะครับสำหรับ Bluetooth ก็สามารถ Connect กับมือถือเพื่อใช้เป็น Hand Free ได้ตามปกตินะครับเวลาเข้าไปก็จะมีตารางขึ้นมาให้เราดูว่ามีอุปกรณ์ที่จับคู่ไหม แต่ว่าอันนี้ โทรศัพท์ของเจ้าของรถยังไม่ได้เอามา pair จับคู่กันนะครับ ก็เหมือนกับเครื่องเสียงรถยนต์ปกติเวลาโทรเข้าโทรออกนะครับ รับสายได้ โอเค ก็จะมีแอปต่างๆนะครับ มี Google Play ไว้ให้โหลดแอปเพิ่มเติมได้นิดหน่อย แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับ แรม 2 ROM 16 เนี่ย ก็ไม่แนะนำให้โหลดแอปหนักๆ ใหญ่ๆ มาไว้ในเครื่องนะครับ จะทำให้การนำทางช้าลงเนาะ จริงๆแล้ว ตัวนี้ เน้นการใช้งานหลักแบบเรียบง่ายทั่วไปนะครับ อย่างเช่นเปิดดู YouTube แล้วก็นำทางไปด้วยเท่านั้นนะครับ ก็ดูหนังฟังเพลงตามปกติทั่วไป นะครับ ไม่ได้สเปคแรงถึงขนาดเล่นเกมอยู่ในรถอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนั้นจะต้องเป็นตัวสูงๆ top ๆหน่อยนะครับ โอเค ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ การปรับ EQ ก็จะมี Equalizer ให้เลือกเป็นแบบต่างๆ ที่ตั้งมาสำเร็จรูป หรือแบบผู้ใช้ปรับเองก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามใจนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เอาไว้สำหรับเลื่อน balance ซ้ายขวานะครับ สามารถเลือกลำโพงที่ต้องการฟังว่าโฟกัสไปที่ไหนหรือว่าด้านไหนดังกว่ากันได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวปรับ ซับวูเฟอร์นะครับ ว่าใช้ซับวูเฟอร์ภายนอกไหม อย่างกรณีคันนี้ตีตู้ sub ภายนอกก็จะเปิด on ไว้ แล้วก็เลือกความถี่ที่ว่าจะใช้เป็นความถี่ในการตัดนะครับ ส่วนตัวล่างเป็นสวิตช์ loudness นะครับ เวลาเปิดเสียงเบาๆเรากดเปิด loudness กลางเสียงกลางก็จะไม่เพิ่มแต่เพิ่มเฉพาะทุ้มและแหลมนะครับทำให้ฟังดูนุ่มลึก เวลาเปิดเสียงดังอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิด loudness นะครับ โอเค อันนี้ก็ย้อนกลับไป ทีนี้ โหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมี อันนี้เราเสริม option กล้องบันทึกเข้าไปนะครับ ตัวกล้องก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ นะครับ โดยที่เราจะใส่ตัว SD card memory ไว้ที่ตัวนี้นะครับทำการบันทึก แล้วเวลาเปิดเรียกดูก็สามารถมาเปิดที่แอปตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นกล้องด้านหน้ารถเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะบันทึกเอาไว้ให้นะครับ เราก็จะสามารถมาเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ เปิดดูเป็นวิดีโอได้ แล้วก็จะมาดึงแยกบันทึกรูปภาพนิ่งออกไปก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เห็นสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ก็คือว่า เขายังไม่ได้ใส่ตัวการ์ดเข้ามานะครับ ก็จะแสดงเครื่องหมายว่าตอนนี้บันทึกเสียงแต่ว่าไม่มีการ์ดนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ถูกบันทึกเอาไว้ โอเค งั้นเราจะออกจากตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนี้ยังคงรองรับฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าเราเปิด YouTube แต่ว่าเราเข้าเกียร์ถอยเขาก็จะตัดภาพนะครับ เป็นภาพถอยหลัง แล้วก็มีเส้นกะระยะขึ้นมาให้นะครับ พอเราปรับกลับมาก็จะกลับมาที่ YouTube เหมือนเดิมนะครับ ลองไปดู YouTube กันนิดหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดเสียง เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะ
Buy now ว้าวฟินเป็นเจ้าของ
อันนี้
ATIV Yaris
ปิดเสียงไว้ก่อน นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเป็น เสิร์ชหาช่องผมแล้วกัน นะครับ ดูซิจะขึ้นไหม JCM วรรค ลองอย่างนี้ดูนะครับ ดูซิว่าจะเจออะไรบ้าง เน็ต Wi-Fi ที่บ้านอาจจะช้าสักนิดหนึ่ง ช่องมันขึ้นมาตรงนี้แล้วครับ อันนี้คือ Channel ของผมเนาะ เดี๋ยวลองดูนะครับ
ช็อป 9 บาททุกวันที่ Lazada
โฆษณาเยอะซะด้วย เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกียร์ถอยกันดูนะครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยปั๊บ เขาก็จะกลายเป็นกล้องถอยหลังซึ่งมี เส้นกะระยะให้ อันนี้เราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีเสื่ออยู่นะครับ ผมก็จะถอยมา ให้ดูว่าถ้าเราถอยไปจนถึงชิด ให้เสื่อติดขอบจอนะครับ ด้านหลังท้ายรถจะห่างแค่ไหนนะ ตอนนี้จะเห็นว่าตัวเสื่อเนี่ยมาอยู่ที่ขอบจอแล้ว นะครับ พอกลับเข้ามาปุ๊บเขาก็จะ กลายเป็นวิดีโอเหมือนเดิมเนาะ อันนี้เป็นเสียงที่ออกมาจากเครื่องเสียงในรถนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่าห่างแค่ไหนเนาะ อันนี้คือระยะห่างจริงนะครับที่เราเห็นในกล้องเมื่อกี้ตอนเข้าเกียร์ถอยนะ ก็ถือว่าจอดได้อย่างปลอดภัยนะครับ ลองดูใหม่นะครับระยะเมื่อกี้ ในเกียร์ถอยเราจะเห็น ว่าชิดนะครับ จริงๆยังเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ โอเค นี้ผมจะเลื่อนไปข้างหน้าอีกสักนิดหนึ่งกลับเข้าไปที่เดิม เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งแล้วก็เปิดกล้องกันดูนะครับ ตอนนี้เราลองเปิดใช้งาน ตัวแอป กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ก็ ตอนนี้ต้อง ค่อยๆวิ่งเพราะว่าเราต้องถ่ายตอนวิ่งจริงเนาะว่าเห็นภาพวิวเป็นแบบไหน อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยน back view นะครับเป็นวิวข้างหลังเราก็กด ตรงปุ่ม front back นะครับที่เป็นลูกศรด้านข้างนะ อันนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนวิวมาเป็นวิวข้างหลังได้แต่ว่าจะไม่มีเส้นบันทึกขึ้นนะครับไอตัวเส้นกะระยะจะไม่ขึ้นนะครับ ส่วน เวลาดูจอหน้าก็แตะแล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นข้างหน้านะครับ ก็ ถือว่าภาพเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ เทียบกันกับในกล้องบันทึกทั่วไปอาจจะ เห็นภาพจริงชัดกว่านี้เวลาดูในคอมนะครับแต่ว่าจอของตัวกล้องเองก็อาจจะเล็กหน่อย อันนี้เราดูในหน้าปัดของวิทยุ Android ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเพราะว่าจอมันโตกว่าเดิมนะครับ ก็ เรียกว่าความคมชัดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้เป็นหลักฐานได้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นการเอารถออกมาลองวิ่งเทสของจริงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ก็ถือว่าเสียงดีใช้ได้ครับ อันนี้มี power amp นะครับขับซับแยกต่างหากข้างหลังชุดหนึ่งนะครับ กลางแหลม4 Channel แล้วก็ power ขับซับนะครับ โอเคครับก็ ฝากติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจใหม่ๆมาผมจะเอามาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ